ภะคะวะโตสาวกะสังโฆสังฆังนามามิอัานทำไมยังพุทธะพระกวะโตภูกพักาคานาการังกโรมาเสียนัโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมปทธาสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมปทธาสะอันธมยังพุทธาพิจุติงคโรมัเสเองโยโสตถาคต สัมมาวิจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรบปุริสธรรมมาราติสานเทวมโนสานงพุทโภควาโยอิมังโลกังสเทวกัง สัปปะรมะคังสัสมาณปะรมะนิงปัจจังสะเทวมานนส์ไสยังอภิญญาสะจิกาตวะปเวเทเสีโยธรรมเทเสีสีอาทิกาลายานังมะเชกาลายานังปริโยสานกาลายานัง Sathang panyan canang kewarapari bundang, rama carya bhagase sien, dhamhang bhagavanta abipu cya mita dhamhang, vanta sirasa nama min.